เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ FC25 โค้ชมะลิ Manager Mode กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมากับ part ที่ 6 หรือ 7 วะ มาแล้วแหละ หลาย part จัดงงไปหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราต้องไปดูนี่ก่อนครับ ว่ามีใครมาขอซื้อตัวเราไหม นักเตะเราอะเอามีคนขอซื้อเลวิสครับ แล้วก็มาติน เดี๋ยวเราไปคุยกับคนที่ขอซื้อมาตินก่อน ขอซื้อมา 1,200,000 ดอลลาร์ สวัสดีครับ เหยื่อรายแรก คุยกับคนวันนี้อ่ะมันก็ยากนิดนึงอะนะ หน้าตาพร้อมโกงคนอื่นได้ทุกเมื่อ มาแล้วครับ เหยื่อเรารายแรก จับมืออย่างนิ่ง มาเลยมาคุยกับคนวันนี้มาเลยมาเลย come on come on ไหนคุยดิ ว่าไง1.2 ล้านเหรอ1.6 ล้านได้ไหมมันคือด้วยความที่เป็นผู้รักษาประตูที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะผมว่าน่าจะได้นะ sell on clause ไม่มีครับ1.6 ล้านไม่เอาครับ1.2 ล้าน sell on clause 4% ไม่เอาไม่เอาไม่เอา1.2 ล้านไม่เอา1.6 ล้านเหมือนเดิม sell on clause 1%ได้ไหมอ่ะขอโทษนะ แต่ว่าตัวนี้ก็สำคัญกับทีมเรา แต่กูไม่เคยใช้เลยนะ ไม่เอาครับ1.2 ล้าน1.2 ล้านก็1.2 ล้าน 2ก็ได้อ่ะยอมยอมตกลงใครเหยื่อใครวะเนี่ย โอเคก็ต่อไปเป็นจาเมลเลวิส แต่เลวิสผมไม่อยากขายเลยว่ะ ผมเรียกแม่งแพงๆเลย1,950,000 ดอลลาร์ เราไม่เอา กูไม่ขายนั่นแหละ ง่ายๆ แค่กูอยากคุยกับมึงเฉยๆจะบอกว่ามึงเอานะ ไม่เอาครับ1.9 ล้าน sell on clause 1% reject เลยครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรียกมาคุยให้มันเปลืองน้ำมันเล่นเฉยๆไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปดูนักเตะเราปัจจุบันนะครับกอร์ดอนหายเจ็บแล้วครับ หลังจากโดนทิมเป็นรอบที่แล้ว เอาซะแบบกอร์ดอนกุ๊กกิ้งเป็นหมา <laughs> ขาเป๋เลย เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีนักเตะคนไหนที่ใกล้จะหมดสัญญาอีกไหม ตอนนี้ก็มีรัดดี้ครับ แล้วก็เลวิส เลวิสผมว่าต่อสัญญาให้มันหน่อย ไหนอยากได้เป็น important ได้เลยเลวิส เราให้นายได้เสมอ คือเขาเป็นอายุ 26 เองอะแล้วก็เป็นแบ็กซ้ายอะผมรู้สึกว่าแล้วมันวิ่งเร็วมากเลยนะ สัญญา 2 ปีไปเลวิส เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเขาอยากได้สัญญากี่ปี ผมก็เลยเสนอ 2 ปีไป ค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์ครับ ให้100,000เลย ผมว่าผมจะตั้งค่าเซ็นสัญญาไว้ balance ที่300,000ครับทุกนักเตะทุกคนจะได้ค่าเซ็นสัญญา300,000แต่ว่าค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์จะไม่เท่ากันครับ โอเคครับเลวิสโอเคกับสัญญานี้ครับ เฮ้ยโค้ชบลีบอกเสร็จกูอยู่กับกูยาวๆมึงอะจริงๆจริงๆโค้ชมารีไม่ได้ให้เลวิสนะ ให้เอเจนต์เลวิส <laughs> ไอ้เหี้ยโค้ชไม่โค้ชแม่งบ้ากามไม่มีความน่าเชื่อถือเราต้องไปหาคนที่สำคัญสำคัญก่อนเนี่ยทิปเปียเนี่ย ต้องคุยครับทิปเปียเราใช้เขาบ่อยด้วย เขาอยากได้เป็น important ได้เลยทิปเปีย เอาเด็กไหมสัญญา6 เดือนไม่ได้บอกว่าจะต่อกี่ปี2 ปีไป ไม่เอาครับ ไม่ต่อสัญญาเพิ่ม ไม่ได้ดิเฮียมึงอย่าเนียนเดี๋ยวตบให้ทิปเปีย1 ปี ค่าเดินสัปดาห์ครับปัจจุบันเขาได้ 150,000เราให้เขาเพิ่มเป็น 170,000แล้วก็ค่าเซ็นสัญญาเอ้ยเดี๋ยว ค่าเซ็นสัญญาก็ตามที่เราตกลงไว้ว่า 300,000ครับ ไหนคุยดี 170,000ค่าเซ็นสัญญา 300,000โอเคไหม โอเคครับที่เปีย ยิ้มเลย โค้ชกู ยิ้มเลย แม้คนนี้ก็เหมือนกันไม่ได้ทิปเปียนะให้เอเจนต์ <laughs> ไอ้คนแม่งบ้ากามจัด คนต่อไปเป็นใครดีนะที่มันจะหมดสัญญา โอ้ยลองสตาร์ฟครับ อันนี้อายุ27ไม่ได้เลยคนที่เสียไม่ได้เลย เชิญ ลองสตาร์ฟเขาไม่ได้บอกว่าเขาอยากได้ role อะไรเราให้เป็น crucial ครับ แล้วก็สัญญาเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะต่อกี่ปีเราซัดไป2 ปีครับ โอเคครับเขาโอเคกับ2 ปีไม่ต้องมีค่าสิสัญญาเฮ้ยโค้ชโคมาริคุยง่ายครับโคมาริ ปัจจุบันได้ 80,000เอาไป 100,000ค่าเซ็นสัญญาเอาไป 300,000ตามเพื่อนเพื่อนมึงไป จะไป เอาไหมลองสตาร์ฟ โอเคครับโอ้โหยิ้มเห็นฟันขนาดนี้ใช่เลย เดี๋ยวเราต่อสัญญาไว้เท่านี้ก่อน ไว้ ไอ้พวกล่างๆเนี่ยเราแทบไม่ต้องดูครับเราไม่ได้ใช้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันเลยเกมแรกเราจะไปเจอกับ ใครวะ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไงล่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลย
Ball is rolling.
เรามาเริ่มเกมที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดบุกมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดกันเลยครับ
We're underway. Here's how Manchester United line up.
แอนโทนีมึงดักได้
Harry Maguire plays alongside Victor Lindelof in central defence, and they go with a single striker leading the line.
อีกแล้วอ๋อ ตอนนี้แอนโทนีมันโดนย้ายไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าเกมมันยังไม่ได้ อัปเดต แต่เกมเพิ่งอัปเดตมาไม่ใช่เหรอ
Great chance here.
เฮ้ยหอยรุ่น โอ้
And there it is!
ยแม่งเอ้ยหลังกูปวดหัวว่ะ
1-0 already.
ไม่บังคับก็ไม่เข้าครับโดนก่อนตั้งแต่กี่นาที
Well, here it is again, and he just makes it look so easy, doesn't he?
แรกวะเนี่ย ไปดู เจ็บปวด เด็กลิเวอร์พูลไม่อยากดู
Skips past the defender like he wasn't there, and then coolly.
ตั้งแต่ 5 นาที แรก มาที่ฮายาชิดะ
Jamal Lewis.
เลวิส เราให้ฮายาชิดะเป็นตัวจริงไปเลยครับเพราะว่า น้องมันเก่งอ่ะเก่งจริง
There's room to do something here.
ก็ดอนมาในเกมแรกหลังจากเจ็บมานาน โอ้โดน
Well, what a place to lose the ball just when the chance Was on.
ปาดโดนปาด อีซักวิ่งหน่อย เว้ย
Plenty of open space here.
อันแน่เอาโดนดิ
Now, this has to be.
หลุดมาจังหวะนี้กอ ดอนก็ซัดเข้าไปโอ้ยแม่งชน
Must be. Oh, superb.
ไอ้เชี่ยมึงเซฟ
Right place, great save.
ได้ไงวะ
Oh, it's a
กานาโช นี่ไงกานาโชเหรอ เอามึงส่งบอลเอ้าได้อยู่ครับฮายาชิดะ ให้อีซัก
Isak. This to level it.
อีซักโอ้แม่งเอ้ยอี ซัก
Still in there.
มึงยิงทำไมมันยิงโดนแต่ผู้รักษาประตูวะยิงตรงตัว
That hasn't come to anything.
ผมว่าไม่ได้ตรงขนาดนั้นนี่หว่า
Well, they didn't find an equaliser there, did they? But that was...
กอร์ดอน อีซัก
Isak.
เอา ได้อยู่ลองสตาร์ฟ
Oh, he's left his man behind.
ก็ซัดเข้าไปเฮ้ยชนเสาโอ้ กูเหนื่อยว่ะ
Well, that's really frustrating for the coach and the players.
โอ้ยปวดหัวเลย
And with that, the first half comes to an end here in Manchester.
จบครึ่งแรกไปครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็นำไป 1-0 ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมในครึ่งหลังกันเลยครับ เราตามอยู่
Away we go then for the second half.
1-0 นะโค้ชมาลี ก็บอกว่าเอ้ยแก้เกม
With United in front, but only just.
แล้วมาแล้วมาแล้วอีซักมาแล้ว เมอร์ฟี่ วิ่งขึ้นหน้าดิมึงจะอยู่ทำไมอะ อีซักไปแล้วอีซัก เรียบร้อยบอกแล้วโค้ชมาลีเขาแก้เกมมันโหลมาแล้วครับ1-1เลยครับจังหวะนี้ จากอีซัก
Well, here we can see it again.
จังหวะนี้ พลิกมาจังหวะนี้
You do have to feel for the keeper.
โอ้โหนิ่มๆก็
He's left completely exposed at the back.
ขวาไปดิ
With the score 1-1.
1-1ครับกลับเข้าสู่เกมบอกแล้วโค้ชมาลีเขาแก้เกมเก่งพวกมึงไม่เข้าใจ
Hernandez.
เฟอร์นันเดส
And they want to see a shot here.
เฮ้ย โหท่าเยอะ
And the lead now.
เอาบอลหน่อยเฮ้ย โอ้โหกองหลังไม่ บังคับแม่งก็ยืนเฉยๆโอ้ปวดหัวเลยเหลือเชื่อเลย2-1แล้วครับจากบูโน่เฟอร์นันเดส
To put them in front.
เมอร์ฟี่โหมันไปไม่ได้ว่ะมันเยอะจัด แล้วจะย้อนไม่ได้เลยเมื่อกี้หน้าหลังเลยซ้ายขวาหน้าหลังเลยแม่งล้อมกู5 4 5ตัว นี่ไงฮายาชิดะไป ทิ่มมาได้
A little sloppy on the ball there.
เอาส่ง บอกให้ส่งใกล้ๆส่งใกล้ๆโคเบอรี่บอกเราให้ส่งใกล้ๆฟาววะ
Well, we have more coverage from the Premier League coming up for you here on EA TV as United face Liverpool.
ไม่ฟาวไม่ฟาวไปแล้ว ครับเลวิส
Now you can sort your schedule accordingly.
โอ้
Yeah, it should be a good game, that. The atmosphere's always great, isn't it?
เคลลี่ มาที่เลวิส
Tonali.
โทเนลลี่โอ้โหพลาดหลายลูกเลยวะจังหวะนี้ เหลืออีก30 นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ มึงหมุนไปไหนล่ะหมุนจังเลย โฮมแทงมาจังหวะนี้ให้อี
Isak.
ซักไปแล้วให้เมอร์ฟี่ครับ เมอร์ฟี่ได้ไหม
Plenty of space to attack now.
เมอร์ฟี่โอ้โหไม่ทันครับ
Stops in their tracks
กองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวิ่งเร็วกว่าเมอร์ฟี่กูได้ไงเนี่ย ดึงกันไว้
Sancho.
ดึงซานโชไว้ อย่าให้ไปเอามันส่งมาที่บูโน่เฟอร์นันเดส
Fernandez. And this could be
โป๊บเซฟ
really good bit of goalkeeping to keep that out.
เดวิส ฮายาชิดะโอ้โหไม่ผ่านครับ
Beaten easily here.
เฮ้ยหอยรุ่น
Surely.
ยาโอเค
Oh, super save here.
โหเราไม่มีโอกาสบุกเลยอะ แมนยูบุกอย่างเดียวเลยครับ หอย รุ่น
And it's on now.
โอ้โห โอ้เรียบร้อยครับ 3-1 ปิดเกมเลย
Another goal, and one that surely will seal the win.
โอ้โหไม่ไหวว่ากองหลังไม่ไหวจริงแม่งไม่เข้าบอลเลย โอเคครับหมด เวลาไปครับ
Well, the referee has blown, and from the Newcastle perspective, it's a disappointing end.
Newcastle ยูไนเต็ดก็บุกมาแพ้แมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดไป 3-1 โอเคครับเกมนี้
Biggest stage, get ready.
A warm welcome from St James's Park, a home of football since 1880.
เรามา เจอกับอาร์เซนอลในคาราบาว คัพครับ ถ้วยนี้ต้องเป็นของโค้ชมะลิโค้ช มะลิ เน้นย้ำว่าถ้วยนี้
My name's Guy Mowbray, and alongside me is Sue Smith for commentary.
กูต้องได้
Another leg coming.
ไหลไปโอเด การ์ด
Hopefully we'll see some goals though.
เอาลองสตาร์ทอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวก็โดนแดงไอ้ห่าเอาขาไปทิ่มเขาโอ้ยิงเลยเหรอโอ้ ออกไปครับ
Well, really confident to take.
Go.
เลวิส
That was close.
ฮายาชิดะ กอร์ดอน กอร์ดอนกอร์ดอนกอร์ดอนวิ่ง หน่อยกอร์ดอนวิ่งวิ่งแล้ววิ่งเร็วกว่านี้
Need to get tighter here.
โอ้โหเสียบจังหวะนี้
Oh, super challenge. He's got a certain goal.
โดนบอลจริงแต่ว่า โอ้โหน่าเกลียดจัด เมอร์ฟี่โอ้โหไม่
Murphy.
ได้ว่ะ
Good work to recover possession.
อาร์เซนอลแม่งตัดบอลโคตร ดี
This is who I've been looking forward to seeing most today.
มาแล้วครับ
Are we going to see him play a prominent role here soon?
Yeah, what form he's been in. 4 goals in 3 matches. He's been so clinical in front of goal.
เซฟ ครับโป๊ป
It's going to be difficult for anyone to try and stop him today.
โป๊ปก็ โยนไปเลยถึงไหมอีซักโอ้โห first touch ไม่มีหรือไงวะอีซักกูถามจริงเถอะ นี่ไงโทเน ลี่
Given away by Arsenal.
อีซัก อีซักให้เมอร์ฟี่ครับเมอร์ฟี่ไปแล้วเมอร์ฟี่เมอร์ฟี่จังหวะนี้ได้ไหมหลุดไหมหลุดไหมเมอร์ฟี่มาแล้ว เมอร์ฟี่เรียบร้อยไปเลยครับ1-0 จากเมอร์ฟี่ครับ โอ้โหจังหวะนี้ หลุดไปเลยหลุดไปแต่ครึ่งสนามอีซักส่งให้สวยๆเลยเรียบร้อยเลยครับ1-0เลย ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงเมอร์ฟี่
Well, we can see it again now. He does so well to slip past his man.
เลี้ยงว่าจังหวะนี้ก็ ด้วย ขวาแหละครับจังหวะนี้
Leaves him stranded. And what a finish. He goes for power. It was
อาร์เซนอลก็แพ้ได้นะบอกเลย นี่ไงท่าเยอะ ทิปเปีย อีซัก
Isak.
อีซักอีซักได้ไหมอีซักไปแล้วไปได้บอกไม่รู้แต่ไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ลองสตาฟเรียบร้อยเลยครับ2-0จากลองสตาฟครับ โอ้โหเกมนี้คนวันนี้แบบขอเน้นๆครับถ้วยนี้ เรียบร้อยไปเลยครับ2-0จากลองสตาฟ เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนโคมารีเลยเมื่อกี้เหมือน ลูกโคมารีป่ะ
Well, if we watch this again, it's all about being alert in and around the box.
นี่ครับ ส่งมาจังหวะนี้ลองสตาฟ ขวาเลยครับ
And when the ball falls to him, he's clinical.
เสา แรกเลย โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
That's a really nice finish.
2-0 แล้วครับ
So away we go again, 2-0 now.
นิวคาสเซิล ยูไนเต็ดก็ผ่อนเกมได้แล้วครับแต่ว่าโค้ชมารีบอกว่าต้องเน้นนะต้องเน้นอย่าแพ้เด็ดขาด
The ref allowing the game to flow.
ถ้วยนี้แพ้ไม่ได้ มันเป็นตัวตัดสินชะตาโค้ชเลยแหละ <laughs> โค้ชต้องได้สักถ้วยแหละเฮ้ยเอาชิบหายแล้ว
Good work to win it there.
โอ้ยังดีครับยังดียิงอย่างนี้
Asking quite a lot for...
อายาชิดะเอาหลุดเลยปะเนี่ย
Edging ever closer to goal here.
ไม่ได้ครับ โหน้องวิ่งไม่ไหว
Well, they were getting interested there, but not anymore.
จริงๆครับ โอ้ ฮาชิดะกูขาเขืออ่อนหมดแล้ว ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับ
Jesus.
จะได้ไหม โอเคครับ ผม
And that's going to be all for the first half here in Newcastle.
หมด ช่วงเวลาครึ่งแรกไปครับตอนนี้ก็ นำอยู่2-0ครับ เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังครับเราเอาฮายาชิดะออกแล้วก็เอา
Arsenal up against it as the second half begins.
ชานเข้ามาแทนครับ
Can they mount a response in the next 45 minutes?
ป่องชานที่เราเซ็นสัญญาเมื่อรอบที่แล้ว เราต้องการให้น้องได้เจอประสบการณ์หน่อยครับ เฮ้ยโอ้โหแม่งเสียบ มาเสียบจังเลยวะ
That's a throw-in. They're going to win the ball all over again.
ติเปีย อีซั
Isak. Could be dangerous.
กให้ลองสตาร์ฟโอ้โหเสียบอีกแล้ว ลองสตาร์ฟวิ่งช้ามากอ่ะจริงๆเราไม่ควรให้มันด้วย <laughs> แต่มันโล่งไง ซาก้ายังไง โหแม่ง
White.
ไว้
Jesus.
เฮซุสกาเบรียลเฮซุส เฮ้ย โอ้ โหยิงงี้ก็
The effort never really looked like troubling the goalkeeper at all.
ชิวๆแหละครับโป๊ บอลไม่ถึงมือ เลย
Poor attempt in the end.
โป๊ก็โยนไปครับเสียวครับเดี๋ยวแม่งตัดบอลตรงข้างหน้าประตูเสี่ยงเกิน
Well, the transfer everybody's been talking about has now been confirmed, so the will they or won't they discussions can now end.
เฮ้ยโม ฟี่โอ้โห
Well, the reported fee was around 4 market. He's a top player that I'm sure will
กาเบรียลเฮซุส
Hold on to, they might be in.
โอ้โห
It's a chance that had to be scored.
เชี่ยโป๊ปินโคตร สูง
I had to be scored. He's be hoping he can continue that level in the second half.
โอ้โหพลิกไม่ได้ครับชาน มองชานกูนี่ไงซาก้า
The referee playing advantage.
กาเบรียลเฮซุส เฮ้ย
Martinelli, he's in here.
มาร์ติเนลลี่ โอ้โหโป๊ปออกมาเซฟจังหวะนี้ อีซักส่งให้ชาน ชานไปแล้วชาน มองชาน จะเปิดตัวเลยไหมมองชานโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวเบรกไม่ได้
Ball is lost, and the chance has gone too.
โอ้โหเบรกไม่ได้ครับเบรกเมื่อกี้ไกลๆก็หลุด ชาน แต่ให้กอร์ดอน
Well, the incisive ball.
เอาแล้วกอร์ดอน
Yes, this has to be.
ยัง
Must be.
ไงเฮ้ยแม่ง
It's a really good save by the keeper.
โอ้เซฟได้พอดี ครับ โอ้โหนึกว่าจะ 3-0 แล้วนะ ไม่ได้ครับยัง2-0อยู่ครับ
Saka.
ซาก้า
Arsenal showing good width now.
เหรอซาก้าเกมนี้ซาก้าโดนตัดได้บ่อยมากครับ เฮ้ยโอ้โห คิดว่าเพื่อนมึงเป็นเดอะแฟตจริงๆใช่ไหมอีซัก ซาก้า
Moving forward under no real pressure.
ซาก้าโดนตัดอีกแล้วครับ เฮ้ยเอาหมดเวลาช่วงครึ่งเวลาหลังไปครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไป2-0ครับ
Well, it was a superb performance, wasn't it?
โอ้โหโค้ชบอลลี่ยิ้มเลย
They played some great stuff going forward. Really.
ไง เป็นไงเจอ 2-0 ไป แทบร้องดิ อีกกี่เกมวะเนี่ยคาราบาวครับอีก2เกมเหรอ เดี๋ยวเราไป เจอกับ เวสต์บอมกันเลยดีกว่า ในศึก เอมิเรต FA ครับเหรอ FA ครับเหรอเราเข้า FA ครับด้วยเหรอ
He'll have a big influence today.
เลวิส ส่งให้กอร์ดอนโอ้โหจังหวะนี้เลวิสส่งสวยครับ
Well, in this shape, if their wide players stay high up the pitch and get enough of the ball, it's a very attacking lineup.
กอร์ดอน อาร์เซนอลกู ยังชนะไปแล้วเลย โยนเบาๆโอ้ โอ้กู ปวดหัว ฮายาชิดะไม่มีใครเข้าน้องก็ซัดเข้าไปโอ้โหเซฟได้ครับ วิลสมิธเอ้ยวิลสมิธมาเตะบอลแล้ว <laughs> คนเดียวกันนะ เฮ้ยเอาถูเวลาโดนนา FA ครับนี่พี่นี่ ไม่รู้ได้ถ้วยเปล่าช่างมัน เอาให้ได้แข่งบ้างเถอะ แกลน โฮมครับ โฮมส่งมาที่ฮายาชิดะ กอร์ดอนวิ่งหน่อยเว้ยกอร์ดอนโอ้โหมันจะยืนทำไมเนี่ย ไป กอร์ดอนโอ้โหมันวิ่งกันเร็วมากส่งให้อีซัก นิ่มๆเอ้ยไม่เข้านิ่มๆเรียบร้อยครับเมอร์ฟี่จังหวะ2โอ้โหไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆคนนี้ เรียบร้อยเลยครับ1-0จากเมอร์ฟี่ครับอีซักยิงนึกว่าจะเข้านะเบาๆ ไม่เข้าเมอร์ฟี่มาจากไหนไม่รู้ซัดเข้าไปเลยครับ อันนี้คือ ผู้โชคดีนะเมอร์ฟี่ไปที่ไหนก็มีแต่บอลเข้าขา เวสต์บอมก็โดนไปก่อนนะครับ1-0สวิฟ ซูซูกิเหรอ โคฟอุ้ยหูเกือบ
Well, he should score from there. That's a wasted opportunity.
เป็นลูกเตะมุม
He should beat the keeper from that sort of distance.
ของเวสต์บอมครับ เฮ้ยโอ้โหโป๊บโอ้โหเกือบแล้ว
A disappointing effort, making the keeper's life a bit too easy.
เกือบเซฟไม่ได้แล้ว โป๊บกู มาที่เลวิสส่งให้กอร์ดอน
Have to make sure they
พลิก เห็นเมอร์ฟี่โล่งๆโอ้โหจังหวะนี้นิ่มๆเลยปะเมอร์ฟี่เรียบร้อยไปเลยครับ2-0ครับโอ้โหเกมนี้เหมือนแบบเกมพักอะ 2-0 เลยครับ เมอร์ฟี่ โล่งๆเลยครับ
Well, let's have another look, because this is a goal they have thoroughly deserved.
ซัดเข้าไป จังหวะนี้ด้วยขวา ครับ
They've played really well so far.
โหลูกสวย เลยนะลูกนี้ เรียบร้อยไปเลยครับ เกมนี้ ผมรู้สึกว่าเราน่าจะเอาตัวเด็กลงได้อยู่ครับ
So the ball rolling again, 2-0 the score.
ผมเอา
Swift.
ชานกับ ฮายา จินโสภาลงเลยครับ เอาฮายาชิดะกับอีซักออกครับ
And we will have just one additional minute.
อี ซักโอ้โห
It's looking promising.
ยิงจนเหนื่อยอ่ะ 3-0 เลยครับ
3 goals in front now.
ชิวๆเลยเดี๋ยวเอาแชดวิกลงด้วย
An immense performance.
คือ 3-0 ขนาดนี้แล้วกูไม่กลัวละ
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
ดูจังหวะนี้อีซัก ก็ ขวานิ่มๆเลย อ่ะ
And when he gets onto it, he decides to go for power, but no chance.
เรียบร้อยเลย ครับ เรียบร้อย ครับเปลี่ยนตัว3คนครับ เอาชาญเอาจินโสภาแล้วก็แชดวิกเข้าแทนครับเอาโป๊ไปพักบ้างโป๊แบบขอนั่งพักบ้าง โอเคครับหมดครึ่งเวลา
So half-time then, the first 45 minutes have come and gone here at the Hawthorns.
แรกไป เรานำไปอยู่ 3-0ครับ เดี๋ยวมาเจอกันต่อในครึ่งหลังครับเอาละครับเริ่มในช่วงเกมของ เกมครึ่งหลังแล้วครับ
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
นิวคาสเซิล ยูไนเต็ดก็นำไปก่อน แล้วครับ 3-0ตอนนี้เราก็โค้ชมารีก็ให้เด็กลงบ้างครับ ให้หาประสบการณ์หน่อย โทเดลี่มาที่ชาน
Lewis. Can he find the right pass?
โหเอ้ยส่งสวยอยู่นะแต่ว่ามันช่องไม่สวยครับ กอร์ดอน
Well, acres of space out wide for Newcastle.
โยนมาจังหวะนี้
Cross.
โอ้โหเซฟไปครับวิลส มิธ
As good as it looked when it was played over.
โยนข้ามหัวอย่างนี้หาเรื่องนะ หาเรื่องโดนยิงนะส วิป
Treated his move to Villa Park, Stuart.
Derek, he's got to tuck this away.
โอ้โหแชดวิกเซฟได้ครับ
Tremendous work from the keeper to avert the danger.
เอาจินโสภาเอาบอลแม่งไปไหนไม่รู้ เราต้องให้เด็กได้ลงมาหน่อยเชดวิกอ่ะคือที่ผมให้เชดวิกลง มาเผื่อในกรณีที่แม่
Well, that's how to keep the opposition at bay.
งฉุกเฉินจริงๆอ่ะ จะได้มีเชดวิกไว้เล่นได้ครับมาแล้วครับกอร์ดอน
And the Magpies finding space on the flank.
โอ้โหโล่งๆเลยจังหวะนี้
Oh, he's through here.
กอร์ดอนเข้าไปแล้วครับ4-0เลยโอ้โห
In front now.
ฝั่งเขาก็ไม่เข้าบอลนะวิ่งกันเฉย เรียบร้อยเลยครับ 4-0 ครับจากกอร์ดอน เนี่ย โล่งๆเลย
Well, as you can see, he's a dangerous runner with the ball, but he has such good balance and pace.
เนี่ยเขาไม่เข้าบอล ปะเขาพยายามวิ่ง แต่เขาวิ่งไม่ทันได้ไงผมยังไม่รู้เลย ซัดเข้าไปด้วยซ้ายครับเรียบร้อยเลยครับ โหเวสบอม
Well, using the space really well, but now can they push on?
นี่โอ้โหชานแม่งแย่ขาไม่ถึงขาสั้นไปหน่อยเอา ชานได้ครับ
And credit is due for that good piece of defending. Don't forget, we have more live action from the Premier League coming up here on EA TV.
กอดอนอีกแล้ว เรียกไปเรียกมาจะออก
It's Newcastle United facing Wolves.
เชลลี่ส่งเข้ามาให้กอร์ดอนกอร์ดอนส่งให้ชานครับ ชานไปไหนได้บ้าง
Lewis.
เลวิสส่งให้กอร์ดอนครับ แทงมาจังหวะนี้โอ้โห
Acres of space for the Magpies.
เลือกตัวได้เลย
Wide ball into the middle.
เมอร์ฟี่เข้าไปโอ้โห ติด ผู้รักษาประตูครับ
Oh, he couldn't outwit the keeper.
โอ้เกือบสวยแล้วเมอร์ฟี่ลูกเมื่อกี้ได้ที่สวยเลย เอา
An effective challenge.
จินโสภาไปเอ้ย
That is tackling of the highest order.
ลูกโทษปะ ไม่ลูกโทษ ครับโอ้โหโดนบอล
And won the ball, apparently.
จินโสภาในลม acting ไม่ค่อยเทพเท่าไหร่วะ <laughs> รอบเนี้ย
What was the chance they could get caught out on the break here?
รอบที่แล้ว ได้อยู่ นี่เอ้ย เอาละครับ
In position.
แชดวิกโอ้โหออกมาเซฟสวย
And in probably snuffing out the danger.
อยู่สวยอยู่ได้อยู่ครับแชด วิก
Well, showing his class there, he gets his angles absolutely spot on.
โยนมา จังหวะนี้โขกไปเอ้ยเหมือนมึงจะยิงเข้าประตูตัวเองยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> มึงโขกยังไงของมึงวะ ไปที่เมอร์ฟี่เมอร์ ฟี่ ส่งให้จินโสภา
If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on.
จินโสภาไปแล้วลากเลยจินโสภา
Real chance.
จินโสภาโอ้โหมึงยิง อะไรของมึง
There's the final whistle. The travelling fans are full of the joys because they are moving on.
หมดเวลาในช่วงครึ่งหลังไปเลยครับ นำ
Well, the result was never in doubt, was it? They controlled the game from start to finish, they created numerous chances, and they dictated the tempo.
ชนะไป 4-0 ครับ โอ้โห ชิวๆเลย เกมนี้ เอาละครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตตารางคะแนนกันหน่อย เรายังอยู่ที่6เหมือนเดิมนะไม่ขึ้นเลย อ๋อเพราะเราไปชนะอาร์เซนอลใน เกมคัพนี่หว่ามันเลยไม่ขึ้น โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อยซิว่าตอนนี้มีใครที่จะต้องการซื้อตัวนักเตะของเราอีกไหม เฮ้ยโอ้โหขอมา3คนเลยอะ มีทิปเปียครับทิปเปีย reject ไปเลยครับไม่ขาย ขอมา 900,000 ถูกทุเรศมาก แล้วก็มีขอซื้อเมอร์ฟี่ครับ ล้านเดียวไม่ขายเฮ้ย ไม่ได้บล็อก กดผิดอเล็กเมอร์ฟี่เหรอ โอ้โหกองหลังไอ้เหี้ยก็นึกว่าเมอร์ฟี่กอง ปีกขวา พาเลยครับแล้วก็มีคนขอซื้อกอร์ดอนครับ50 ล้าน คุยดิโอ้โหดอร์ทมุนด์ขอซื้อ50 ล้านเลยเหรอ กอร์ดอนค่าตัวแพงจังอะ โอเคเหยื่อไปแล้วอ๋อราคาตลาดมัน42 ล้านขอซื้อ50 ล้าน เชี่ยดอร์ทมุนด์ รวยเกิน ขอ60ได้เปล่า จริงๆเรามีอาร์มิลอนอยู่ครับ แล้วเขาให้เปล่า เขาจะต่อราคาป่ะหรือเขาจะออกเลยขอ50ล้านครับ sell on clause 3เอาไปเลยครับ50ล้าน แต่ก่อนมันเพิ่งอายุ23เองนะเว้ย แต่เราก็มีอาบิลอนได้ไง แต่เราก็ต้องเอาไว้เปลี่ยนเปล่าวะ เอาไงดีครับ ผมขอ reject ดีกว่า เผื่อแบบอามิรอนเจ็บเราจะได้เอากอร์ดอนลงหรือว่ากอร์ดอนเจ็บเอาอามิรอนลงสลับกันไปครับ โอเคครับไม่ให้60ล้านไม่ขายครับ มีคนขอซื้ออามิรอน15ล้าน เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย กดผิด เอา reject ซะงั้นแหละกู ถ้าไปกดโดนตัว Y วะ แล้วก็มีคนขอซื้อเลวิส ไปในราคาล้านเดียวครับ2.2 ล้านครับ คนนี้บอกว่า1.9 ล้านไม่ขายครับเลวิส2.2 ล้านขาย เอาเปล่าโอเคครับเรียบร้อย <laughs> โดนขายเลยเลวิสกู เรียบร้อยครับ ไปกลับบ้าน โอ้มีคนขอซื้อกอร์ดอนอีกแล้วครับ ลิเวอร์พูลขอ swap ครับเปลี่ยนกับใครวะ โอ้ reject swap deal reject ไม่เอาครับเพราะว่ากอร์ดอนเราสำคัญอยู่ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ reject ใช่ไหม บอกผมที โอเคครับยังไง part นี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามโค้ชบริใน part ถัดไปด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับมีอะไรแนะนำสามารถบอกได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ part ถัดไปฝากติดตามโค้ชบริใน part ถัดไปด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ